เปลี่ยนแนวแล้วมึงนำ <laughs> เต็มกลางเฮือนเลยตอนนี้น่ะ อู้ผู้น่ะอุ้ยฟ้ากับเรือมิงมิงอยู่ฝนแห้งขนาดเลยพี่น้อง
เจ้าก็หยัง
เขาเขาเคียบ
เขาเคียบ
อ่า
ประมาณนี้
ห้าพันห้าพัน
ห้าพันห้าพัน เอามือกล้องไปไวๆนะ
เจ้าปลาได้หรอกงานแต่งต่อย
บ้า ไอ้เต้นี่
ก็นั่งแล้วไอ้นี่ฮะ
เหรอ
เรายังได้ไปเต้นด้วยกัน
โอ้พี่นึกว่าสองสาวที่ไหนจะจี้อยู่แล้วเป็นเจ้าสองคนเนาะ ฟังสิพี่กวนกินเบียร์ไม่ค่อยเป็นเลยต่อย
โอ้
อ่ะไม่ได้เป็นเคยแล้วแล้วต่อยช่วยด้วยทำไงดี
ได้อยู่ได้อยู่บ้องบ้องนิดนึง
บองบองบองอ่ะลองลอง
สบายดีพี่น้อง
สบายดี สบายดีพี่น้องเมื่อทุกคนเด้อพี่น้องตอนนี้เฮากสิพากันเตรียมตัวออกตลาดเนาะน้องยูเนาะเพื่อจะไปซื้อกับข้าวมาทำอาหารรอต้อนรับหนุ่มไทย
ก็คือทุกคนรอติดตามเบิ่งเด้อว่าแม่นผู้ใดสิมาบ้านเฮาเนาะทุกคนเนาะตอนแรกเฮานัดกับเพิ่นมามื้อนี้แล้วสิเอ็ดปิ้งเป็ดสู่เพิ่นกินทุกคน แต่บังเอิญแล้วน้องแฟดมาเบิ่งปฏิทินมื้อนี้เป็นมื้อกำเนาะทุกคนเนาะ
มื้อสินใหญ่
แม่นเฮาก็เลยว่าอู้น่าจะบ่ได้อันปิ้งเป็ดเลยทุกคนก็เลยว่าสิไปออกตลาดซะเนาะทุกคนเนาะไปเบิ่งกันว่าเฮาสิได้หยังมาสู่เพิ่นกินทุกคน คือบอกเลยว่าในรอบหกปีบ่น้องวอมที่เพิ่นมามามา มางานเฮาเนาะน้องวอมเนาะเดี๋ยวทุกคนรอลุ้นเบิ่งว่าแม่นผู้ใดเนาะทุกคนเนาะตอนนี้น้องวอมน้องอยู่ออกตลาดก่อนเด้อทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งว่าอันเพิ่นว่าตลาดย้ายแล้วว่าซั่นย้ายบ่อนใหม่ไปบ่อนใหม่ละบ่ฮู้ว่าสิอยู่บ่อนใดทุกคน
ไปเดี๋ยวเราจะไปซอกตลาด
ตลาดก่อน <laughs> ไอ้ทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ตลาดเด้อเนาะ เข้านี่นี่ห้องตัวนี้ อุ้ยรถรถเข้า ไอ้เครื่อง เออน่าจะแม่น รถรถรถอันนี้สิ เนาะ เอาเพิ่นมาตั้งอยู่บนนี้ แม่บอกว่าเขาตึก
น่าจะห้านี่แหละ
ตึกลง โอ้เพิ่นย้ายมาอยู่ที่หมดเลยเนาะ เอากระฮอดตลาดแล้วทุกคน
โอ้ตะกี้เป็นโรงเรียนเพิ่นมาโรงเรียนเนาะ
อืม ที่เป็นโรงเรียนประถมเดี๋ยวนี้เพิ่นเนี่ยมาออก เอ้ยโรงเรียนอนุบาลโรงเรียนประถมว่าซั่น ไปเดี๋ยวเราไปเลาะเบิ่งว่าตลาดมีหยังเด้อตอนสวยอย่าที่บ่มีคนมาเลาะเลยมีแต่เฮานี่แหละ
เออ
<laughs> บ่มีเนาะบ่อนเขาเจ้าขายป่าอันนั้นอยู่พูดเนาะ
เรียนกันมาเลย
อืม เขาสิประมาณนี้เอง
เออ
เขาเจ้าบ่ขาย
บ่มีหยังหรอกส่วนหลายมีแต่ผักเนาะ
เนาะเขาเจ้ากลับหมดละเลี้ยงปลา
ลองเบิ่งปลาอันนั้นเบิ่งบ่
บ่มีอันเลยตลาดก็มีแต่ผัก เอาไปสิเลาะอยู่นี่ ไม่มีอย่างเลยมีแต่ผักกับผัก ตัวเป็ดตัวไก่นี่ก็บ่มีละ
แม่น
บ่ค่อย บ่ค่อยมีเนาะ
วันนี้ว่ะอีแม่ว่าทางเข้าคือ
จักเด้กูก็บ่ฮู้ทางเข้าอยู่บ่
เบิ่งหานั้นเข้ามาแล้วหาเป็นปุ่มบุงหาเดี๋ยวหาอิดว่าซั่น
เออ มีเบื้องขั้วเลยเพิ่นว่าเข้ามา อู้ หนูได้ มีหนู มีหนูป่า
มีป่า
อืม
หลังไหน
นี่ค่ะเป็นหนู บ่มีแล้วเนาะ เอาปลากระสังปะ
สองโลหกไปไปอยู่บ่ไหน
นั่นแหละ บ่ฮู้คือกัน สูนเข้าไปห้านทับอิฐเพิ่นว่า บ่ฮู้ว่าทางเข้ามันเป็นทางเด้อ <laughs> ทางเข้ามาอันก็เป็นทางเข้าว่ะ
เอามาเล่นเนาะบ่ฮู้ว่าทาง
เออเอามักเล่นได้ไหมมักเล่นเนาะมักเล่นอัน เอ็ดปิ้งป่าตำหูอะเนาะ มักเผ็ดเด้อบ่เผ็ดดิ เอากองเด้อ เผ็ดดิบนี่เอากองดิ กองเด้อบ่
บ่ฮู้ เอาตัวนี้มา
เอาตัวนี้ไหมวะ
กองเท่าไหร่นี่
มักเผ็ดกองเท่าใด
ฮะ
กองสิบพัน เอากองหนึงบ่เอากองแก่เนาะเออโอ้ใจตรงกันอีก
ปลากระสังโลเท่าไหร่
โลนึงเจ็ดสิบ
เอานี่วะ
อืมเอานี่แหละ เอาโตแนวละห้าขีดให้เดได้บ่ เอาประมาณโลครึ่ง หมดแล้วดิ หมดแล้ว <laughs> อันคั่วคั่วให้เลยเด้อ คั่วเอาแต่ขี้ออก
ตัวห้าพันได้
ตอนนี้เราก็ซื้อเครื่องครบแล้วนะทุกคนเนาะ ได้ยังได้น้องบอม
ได้ปลาแล้วก็ได้อันนี้ไป
มักเลนมักเผ็ด
ไปเฮ็ด ปิ้งปลาตำมักตำมักหุ่ง <laughs> รู้สึกว่าปิ้งปลาตำมักเผ็ดกิน
ไปทุกคนจะตอนนี้เราก็สิกลับละ
มาเลาะซอกอย่างก็บ่มีเนาะ
เนาะ
รถเฮาอยู่บ้านนี่
เออรถเฮาบ่ว่าบ่จื้ออีก
เปื้อนแท้ มันคือเปื้อนแท้ กูกินนี่นะ
อัน
เรียบแบบ
ไปเลาะซื้อหยังก็บ่ได้ทุกคนว่าสิซื้อเป็ดอันที่เพิ่นคั่วแล้วนะแต่ก็บ่เห็นเนาะ
เนาะ
มาสวยบ่เด้
ไปเดี๋ยวเรากลับกัน
แท้เออเกือบเกือบแล้วนะว่าสิอันว่าสิอันน่ะว่าสิคั่วแล้วทุกคนบัดสุดท้ายแล้ว
เออว่าสิฆ่าแล้ว เออสิ พอดีเมื่อเช้านี้แม่ปลุกให้ไปอันบูชา
บัดสุดท้ายแล้วอัน ไป แม่ปลุกบ่บิวสาแล้วแม่ว่าไปแม่สิไปวัดว่าซั่นละแล้วแม่นมือกำสิบห้าคำเอ้ยก็เลยว่าบ่ฆ่าตัดสัตว์ชีวิตซะ มาซื้อเอาเฮาบ่ฆ่าแต่ว่ามามาซื้อเอาซะ วันนี้ก็สิพากันกลับแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเนาะว่าแม่นผู้ใดที่สิมาหาน้องแฟดเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งตอนนี้คือแบบฝนครึ้มมาแฮงทุกคนเบิ่งแม่ฟ้าครึ้มแม่ครึ้มมาแต่ว่าตอนนี้นะบ้านน้องแฟดนะฝนแล้วเบิ่งจากที่ก็ฮู้เลยข่าวจั่วอยู่แถวบ้านเฮาเนาะ
ไม่ได้ฝน อ๋อไม่ได้ฝนบ้านเฮาฝนอยู่อัน
อยู่เหิงภูหั่น
อะไรอย่างเกาะ อันเพื่อนในฟ้า
น้ำเลิก ฝนอยู่เขื่อนน้ำเลิก ไกลๆจะมาฮอดบ้านเฮาแล้วนี่ เบิ่ง
แปลกเนาะสงกรานต์ปีนี้ฝน
เออสงกรานต์ปีนี้ฝนตกดุเลย ว้าว อ๋อจะไปตรงกัน เดี๋ยวมัน
เอ้า บ่ไปว่าโอ้
เออไปว่ะ เออเอาออโต้ไปเล่นนำเลย
เอา เออ
ไปท่าไปท่าแป๊บนึงนำไป
ให้ประตูพอดีแล้ว
เพิ่นกำลังสิไป เดี๋ยว
เอาไปไป
เขามาเอามักหุ่งอยู่งานอาทุกคน เขามาเอามักหุ่งแล้ววันนี้เจอกันอยู่นี่ ไปที่ไปเอาไอ้ไอ้เน่เพิ่นกำลังสิไปแล้วทุกคนก็อาจจะฮู้แล้วที่เนาะตอนนี้ <laughs> เบิ่งทรงผมเราอยู่ทุกคนก็คือไอ้อันเน่เนาะเพิ่นสิไปลินอยู่บ้านน้องแฟดเนาะทุกคนเนาะ อ่า ในรอบหลายปี แต่ว่าเราเจอกันหลายเทื่ออยู่ทุกคนเราเจอกันแล้วเราก็ลุมกันนะเมื่อวานนี้ก็เห็นไออันเน่เนาะเมื่อวานนี้เนาะเพิ่นมาเฮือนอันเฮือนอาน้องแฟดนี่แหละแล้วมื้อนี้หั้นนะเรานัดกันไปเฮือนน้องแฟดเนาะทุกคนเนาะในรอบหลายปีที่อันเน่ไออันเน่หั้นนะไปบ้านน้องแฟดทุกคนไปเดี๋ยวตอนนี้เราเอาหมกฮุ่งก่อนเถอะกะ ไปอัน ลิ้นน้ำไออันเน่ไปหาอันไขประตูเฮือนให้ไออันเน่ตอนนี้ไออันเน่ไปเฮือนทาแล้วแต่ว่าประตูเฮือนเราอัดไว้ <laughs> ไอแน่จะว่ายัง เออว่าอยู่ พอดีพอกันเขาว่าบ้าบ่แม่นไอแน่ไอแน่มาหาเฮาเฮือนึงแล้วบ่เฮาออกไปตลาดบ่แม่นบ่พอกันซะบ่นี่ปองเขาได้แม่จัน
สิบสาม
อาเจ้าน้อย
ครับแล้วหนู
อาเจ้าน้อยบ่ได้ไปฮะ อันอย่างก็
เมื่อกี้นี่เจ้าไปใส่ไอ้ไอ้นี่
ก็จะไปหาเจ้าอ่ะ
โอ้เฮาก็สิแต่งกินท่าแล้วคันว่าคันว่าแต่งกินแล้วย่านไอเนี่ยบ่ได้ถ่ายคลิปก็เลยว่าสิไป
อ๋อไม่เป็นไรไม่ให้เจ้าถ่าย
เอ้าบ่ได้ถ่ายว่ะ
เออเดี๋ยวเจ้าต้อง
เฮาไปออกตลาดซื่อ
อ๋อเจ้าไปเลยเดี๋ยวค่อยไปนั่นแหละเดี๋ยวไป เจ้าจะเออให้เจ้าเป็นนางเอกแนะนำสงกรานต์หน้าบ้านพอ
เมื่อกี้นี่ไอ้เนี่ยไปฮอดนั้น
จะไปหาเจ้าไง
ไปฮอดเงินละตีอย่างตี
ยังก็เนี่ยส่วนกับเจ้าแล้วก็วนกลับมานึกว่าเจ้ามาตามคือคือจะไปซื้อเครื่องที่ตลาด
เฮาไปซื้อมาแล้วแล้วเฮาว่าโอ้ไอ้เนี่ยบ่แม่นเพิ่นมาท่าเฮาแล้วบ่เห็นเฮาว่าเฮาอัดตูเงิน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮาไปในบ้านก่อนแล้วเฮาไปเบิ่งไอ้เนี่ยบ่แม่นเพิ่นมาเฮือนเฮาแล้วว่ามาห้องไอ้เนี่ยก่อนพอดีว่าพอกัน
เดี๋ยวพี่ตามไป
เลยเลยเดี๋ยวจะซัดแล้วน้องสิไปก่อไฟแล้วกะอันน้องสิเฮ็ดปิ้งป่าตำหุ่งให้กินมื้อนี้ไอ้ไอ้แน่บ่แม่นว่าหยังเด้อเฮาที่จริงเฮาว่าสิฆ่าเป็ดปิ้งให้เจ้ากินแต่ว่ามื้อนี้หั่นน่ะมื้อกำใหญ่สิบห้าคำเออ เฮาก็เลยว่าโอ้ขันจิฆ่ากับอันนั้น
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยล้มมวยเจ้าตัวหนึ่งเด้อ
โอ้
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวไป
เลยเลยนี่ซื้อไปแดกหาแม่จันไปเดี๋ยวเราไปแต่งกินหาไอ้แน่ ฝนตกพี่น้อง โหเต็มมาฮอดเหือนเนาะบ่มเนาะ นี่ ตอนนี้เอาจับอันนี้ช่วยได้ไหมจับปลานี่ ตอนนี้น้องบอมน้องยูมาเกี่ยมเครื่องที่กินท่าไอ้แน่ แต่ทุกคนบึ้ง ฝนตกแห้งจ้าตัวนี้นะ บูว่าไอ้แน่สิมาได้บ่
ได้แล้วเนาะลูกใหญ่
ตอนนี้เพิ่นมาแล้วแล้วเพิ่นก็ไปอีกทุกคนเพิ่นไปกู้เครื่องเนาะแล้วเพิ่นว่าสีมาอีกเพิ่นมาให้น้องแฟดมาทา น้องแฟดก็เลยว่ามาเกี่ยมเครื่องทา โอ้พี่น้อง ฝนตกช่วงเดือนสี่ป้าเจอกับมือปีใหม่เลย วันที่สิบสอง
หามื้ออื่นเวลามีบ่ตกบ่เนาะ
เนาะ เพราะว่ากรมอุตุน่ะเพิ่นบอกมาว่าวันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด หกมือเนาะพี่น้องเนาะฝนสิตก ฝนอันพายุมาเต้ประเทศจีนพัดพามาสู้อัน ภาคเหนือของลาวแล้วก็ภาคกลางเพิ่นว่าจังซี่ทุกคน กรมอุตุเพิ่นแจ้งการมาแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิตกเนาะตอนเช้ามันแดดแท้แดดมา บัดสุดท้ายแล้วมาเอ็ดตอนแบบนี้ <laughs> เอากำลังจะกินข้าวนี่อีกเอ็ดกินกินข้าวฝนพัดมาตกทุกคน อากาศดีสุดเลยเลยสามีน้องๆมาอุ้ยอากาศเย็นขนาดนั้น เปียเน่มาแล้ว <laughs> เออ เพิ่นก็มาฮอดละ เอาขนมไปตั้งเอาบ่
เออ
ขนมไม่ใส่
แล้ว
จะเอาขนมอยู่ในห้องในห้อง มันบอก เห็นบ่ นี่ เปียเน่มาแล้วโอ้ยเข้ามาซูซี่ ซูซี่ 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 เอา เปลี่ยน <laughs> มันเป็นอย่างมันโลกัสมันเฮาเสื้อไอ้นี่
มันทักทายอ่ะ
ป้า มาฮอดกับฝนตกเนาะฝนตกตอนทับเลย เอาก็ว่าโยว่าฝนตกไอ้ตัวจะไปขุดป้าขุดเนี่ยเดี๋ยวก่อน
ถ้าวินมันยังมาตกดิ
เออ ป้าดพี่น้องหน้าเหือนของเราอุ้ย คุณน่ะเปียกหมดเลยอันนี้นะทุกคน ป้า ตอนแรกเขาว่าที่กินนั่นเข้าอยู่นอกนี่แต่คือสิบ่ได้ดอกมึงไงทุกคนมึง มึงนำ <laughs> เต็มกลางเฮือนเลยตอนนี้น่ะ อู้พุ่นน่ะอุ้ยฟ้ากับเรือมิงอยู่ฝนแห้งขนาดเลยพี่น้อง ไอ้เน่เพิ่นมายามแต่เตกะฝนบ่เต็มใจเนาะฝนตอนหับขนาด ถูกไหม พายุพายุลมแห้งนะทุกคนทางลมทางทางลมทางฝนตอนนี้นะ บึ้ง บึ้งอุ้ย บึ้งตอนนี้น้องยูก็ยังจับเล็กคีบมาอยู่อู้ฝน ฝนลมแห้งเลย น้องยูจับเล็กคีบปีงป่านะทุกคนเนาะติดตามบึ้งอีพีต่อไปด้วยทุกคนเด้ออัน ตอนเทศกินแล้วแม่นไปไปเบิ่งยูคลิปซองไออันแน่เด้อทุกคนเด้อฝนตกแห้งแห้งว่าบึ้งน้ำจนไหลล่อน้องยูคือจิบ่ได้ท่ายเนาะทุกคนเนาะ บึ้งคุณ ตาด ลมแห้งแท้แห้งว่าทางลมทางฝนน้ำนี่ไหลล่อลกลวกอยู่อยากไปเก็บตัวห้อยเด้ทุกคนรู้ไหม ตัวนี้ไอ้แน่เพิ่นก็ยุ่งเงินผัวคุณทุกคน ลมแห้งขนาดฝนแห้งขนาด ตอนแรกที่พากันมากินอยู่โต๊ะนอกนี่ได้บรรยากาศพี่น้องแต่เอาไปมาคือจิบ่ได้บรรยากาศอะไรค่ะวะ <laughs> คือจิคือจิเป็นผู้ประสบภัยแล้วมากินอยู่นอกนะ น้องบอมต้อนรับแขกแบบจัดเต็มมาก พาแขกกินแบบสู้ชีวิตขนาดเลยทุกคนแต่ว่าได้บรรยากาศแต่อยู่นอกแกสินะอากาศดีนะ
เออจัดเต็มเลย
หดน้ำลินสงกรานต์ไปพร้อมแล้วก็กินข้าวไปพร้อมทุกคนรู้ไหม
นี่ประสบการณ์เลยดิ
เปียกคักนะเหือนน้องแฟดเพราะว่าฝนพระมาจริงๆนะทุกคนพระเข้ามาพระเข้ามาแล้วอันนั้นห่างอันนี้ก็เขาเอิ้นว่า กลางคานบอนอันวงโค้งนะมาพัดสั้นจะสินะทุกคนฝนพัดมาแล้วก็พัดมาเลยดิสิว่านั่งกินอยู่นี่แล้วก็พอดีได้วิวเลยทุกคนรู้ไหมวิวงามขนาดเลยหน้าบ้านน้องแฟดนะน้องบอมเนาะ
มันก็สิว่าเขาตอนทับว่า ป่ามัน
ค่ะแบบมากินแบบสู้ชีวิตขนาดเลย
ว่าการที่กินอยู่ในเฮือนมันก็คือที่แบบ
มันบ่ได้วิวนะคือพี่น้องเบิ่งวิวมันบ่งามขนาดอยู่ในเฮือนนะมันแบบมันเธอกินคันที่เธอกินอยู่ในเฮือนเด้อกะได้นอนบอมเนาะแต่ว่าไอ้แน่ว่าจะกินอยู่นอกนี่มันวิวคักก้อนนะ ก็เลยว่า
มันแจ้งดีอีก
เออมันแจ้งอีกแล้วก็เลยว่ากินนอกกับกินนอก น้องบอมกำลัง ซีรูนเอาน้ำออกก่อนทุกคน
สู้ชีวิตมาก
สู้ชีวิตจริงๆไปเดี๋ยวตอนนี้เขาก็แต่งกินแล้วล่ะเดี๋ยวสิห้าเข้าก่อนทุกคนห้าเข้ามาเลยเนาะ ทุกคนตอนนี้ก็คือเขาแต่งกินแล้วมืดแล้วเนาะทุกคนเนาะแล้วเขาก็จะมานั่งกินข้าวแล้วไอเน่เพิ่นก็ได้เอาของต้อนของฝากมาฝากน้องบอมน้องยูเนาะ
ครับ
ป้าขอบใจไอเน่หลายๆเด้อ
โอเคครับอันนี้อะไรเอิ้นเจ้าเอิ้นหยัง
เข้าเข้าเคียบ
ข้าวเคียบประมาณนี้
ห้าพันห้าพัน
ห้าพันห้าพันเอามือกวักไปไวเลย
อันนี้
อันนี้อันนี้สิบพัน
เอาแปดพันพอ
อ๋อแปดพันมีการต่อรองอีก
เอาไหมสามสามอัน
โอ้ขอบใจหลายๆเด้อ
ได้ที่มีสองคนมาให้สามอัน
อ้าว
ต้องเป็นซี่ไอ้เนี่ย
คนมูมีครูเป็นอะไร
ผู้ใดผู้หนึ่งเขาต้องตามไปเอาที่ประเทศไทยเด้อ
ไปแน่นอน
และสงกรานต์เจอกันนะ
เออเอา
นะทุกคนตอนนี้เราก็สิมากินข้าว
ใจไอ้เนี่ยหลายๆเนาะที่เอาของตอนของฟังไหม
ไม่อันนี้ไม่อย่างไรนี่
ใต้หรือว่ามาแต่ไทยไอ้เนี่ย
เอ่อมาจากใต้ครับแต่อันนี้แซ่บอยากให้เจ้าลองแกะซิม
แกะซิมเลยไหมแกะซิมกินอยู่ผักข้าวเลย
แมน
ส้มปะตอง
หาว่าบ่แม่นส้มปะตองละส้มส้มใบตองละ
โอ้หาเบิ่งเด้อ
เปลือกบางจริง
ก็ไปแซวแม่ค้าอยู่ว่าแกะไปนะถ้าเห็นแต่ใบตองค่อยไปซื้อนะพอดีว่ามันมีเนื้อหลายอยู่ไว้ไว้ลองให้คุณพ่อคุณแม่เจ้าลองซิมดูเด้อ
ดู
กินมื้อเช้ามันอยากออกส้มเลยไปซื้อคือกัน
ไปหมดแล้วเหรอ
ฮะยัง
ยังนะ
แต่ว่าเอาไปปิ้งมันส้มเบาะหรือว่าอันนี้ต้องผสม
แต่ว่าเฮาเฮาบุกินดิบ
อ๋อเหรอตัวสบาย
เอาให้ลุงกินก่อน
ลุงกินก็ได้ลุงตัวยัง
ใส่ถ้วยอันนั่นก็เออใส่ใส่จานนึงก็ได้
กินดิบอย่างนี้ต้องเอาไปปิ้งใช่ไหมถ้าว่า
ปิ้งก็ได้กินกินดิบก็ได้แล้วแต่นะแต่ว่าเฮาบ่ค่อยมัก
เอาไปเลยเอาไปเลย
เลยให้พ่อเจ้าแม่เจ้าเขาจะกินฝีมือเจ้า
เอาเข้าเอาเข้านี่เนาะ
ครับ
มาทุกคน
ได้แกะแล้ว โมเมนต์ให้สีไม่ได้แกะแล้ว
กินได้อยู่แหละแต่อยากกินฝีมือเจ้ามากกว่า
นี่มื้อนี้เฮาก็สิมีอ่าซุปผักแกงแกงเฮ็ดแล้วก็ปิ้งปลาตำบักหุ่งด้วยนี่กับไอ้โต้ยกินเนาะทุกคนเนาะตอนแรกนัดกันอ๋อซีมซีมซีมเลยซีมเลย
แล้วจังหวะซีมเนาะ
โต้ยนั่งคือน้ำลายนาน
น้ำลายผมโดนละ
ไอ้โต้ยว่าปานเดซิแล้ว
มันเป็นค้างตีเมื่อคืนนี่ไม่ค้างตี
กลับก่อน
กลับก่อนเจ้า
อืม
น้องเกือบกี่โมง
เพชรแท้
บอกว่าไม่เมาค้าง
เมาค้าง
เมาค้างบ่เมื่อคืนนี้บ่ได้เมาบ่
เมื่อคืน
เมากลับไปอยู่
เมื่อคืนบอมไม่หาพี่ใช่ไหม
ไป
สองเทือ
เหมือนจะไม่สบาย
ตอนนี้ไอ้เน่เศร้าแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ดีนะครับมันมันเหนื่อยครับแค่นั้นแหละมัน
อ๋อ
ขับรถตลอดแล้วก็นี่แหละถ่ายไปตลอดก็เลยแบบรู้สึกเพลียๆแล้วก็กลับมาที่เนี้ยฝนมันจะตกแล้วมันก็ร้อนอบอบแบบร้อนมากเออจะเหมือนจะเป็นไข้พี่ก็เลย
แม่นแม่นระบบเมื่อวานนี้เอาเอาฮอนๆแบบจังได๋นี่เนาะ
พี่ต้องไปโดนน้ำ
กายบ่สบาย
ไอ้เนี่ยทวงมือตัวเองดำมาเรียกบางมือตัวเอง ไปจับแมงแคงมาเมื่อวานนี้
ฮะ
เมแขกอู้เว้าไปเว้ามาก็ลืมตำเมแขกสู่ไอ้นี่กิน
เอออยากกินทำมึงเลย
มันเหี่ยวอะไรเนาะ
แม่นมันเหี่ยวใส่
แล้วเจ้าว่าค่อยไปจับอีกอย่างอะ
กินมาก
มากอัน
มักมอน
มักมอน
เออแม่
ยิ้มเหือดไอ้อู้มีมักมอนเดมือดำอันนี้บ่แม่นพลาดแต่นะมักมอนอย่างเดียว
หิวข้าวมากเลย
ซีม
ซีมเลยไอ้นี่
กินอายุคือน้ำลายน่ะ
ตากล้อง
เอาเลย
นะ
เป็นนี่แหละอันคนคนที่เข้ากล้องก็ต้องเลยอื้ออื้ออื้อตากล้องคือน้ำลายเอื้อกอยู่
แซ่บอยู่บ่ไอ้นี่
แซ่บหลายครับ
ไอ้ตุ้ยไอ้ตุ้ยลองซีมึงได้ไอ้ตุ้ยอย่าไปว่าได้ว่าแซ่บอยู่นี่เราไปบอกเมียแล้วว่าอู้บ่แซ่บจากหน่อยบัดว่า
แซ่บอยู่แต่เผ็ด
เอ้า ก็แม่นความอยู่ได้มันเผ็ดตำบักหุ่งอะนะคิดว่ามักเผ็ดลองสารว่านเด้
อืม
ใส่เอาใส่เอาบังเอิญ
หกหน่อย
เขาสิไปวีข้าวฮ้อนๆมากินก่อนเด้อ
แต่ลงเปิดนะ
เพิ่นมาเพิ่นมายามเพิ่นที่เพิ่นกินข้าวอันเย็นบ่ได้ข้าวโอ่งฮ้อน เอากินข้าวฮ้อนนี่อันนี้อื้อสุกแล้วก็
ข้าวไก่น้อย
ทำไมเร็วจังอ่ะ
อันนี้ข้าวไก่น้อยก่อนนี่
เอากินข้าวฮ้อนๆนี่กับปีปลาตำบักหุ่ง
สุดยอดแห่งลาวเนอะ
อันนี้ไว้อันนี้นะ
กินข้าวแล้วเดือนหกอย่าลืมมาดำนาสวยเด้อ <laughs> เบายอกเบายอก
เอาเลยมาทำมาเด้อ
ข้าวไก่น้อยปลูกพี่ได้บอก
ใช่
อันนี้ก็ข้าวกับปู
แต่ว่าบ่หอมปานใดเพราะว่าอันมันยังพันแก่หรืออีแม่เพิ่นเพิ่นอันนั้นก่อน ธรรมดาอันเพิ่นว่ามันโก้งจนว่าคอหักพุ่นจึงเป็นตะเกียว แล้วมันจึงหอม อันนี้มันแม่เกี้ยวอ่อน
เนี่ยเดี๋ยวเข้ามันบ่แห้งมันเป็นเม็ดอ่อนๆละแม่เกี่ยวก่อน
มันไม่แก่
แม่เฮ็ดปีแรกทดลองเบิ่งกับกู้มากว่าหายอยู่ได้
ได้หลาย
นุ่มดีเลยเหรอ
ปลูกปกติเขาบอกว่าต้องปลูกที่หัวพันกับซำเหนือไอ้ปลูกซำเหนือกับเชียงขวางที่มีสองที่ที่จะแซ่บแล้วก็เวลาเอาข้าวทำเบียร์ก็คืออยู่ที่นั่น
แม่
อันนี้ก็เอามาจากหัวพันเลยได้นี่นะ
อืม
สำเหนือเลย
น้อง
ลองปลูกว่า
มีญาติที่อยู่ที่นู่นนะแต่ว่าพี่ยังไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านเจ้าบ้านเจ้าเลย
ปีนี้มีคนปลูกหลาย
บ้านญาติบ้านญาติเออ
แต่ถ้ามีโอกาสไปด้วยกันก็เป็นนางเอกพาไปที่เด้อ
เลยเลย
พอดีอูคำก็เอาผัวเอาลูกไม่อยากพาไปแล้ว
อืม
พี่อยากเอานางเอกแฝดไปอ่ะ
ได้ได้ว่ามีโอกาสเฮียนจบสิพยายามประตูอยู่ประตูเพิ่นเท้าแล้วเพิ่นมาบ่ได้
ทักเด้อ
เนอะ
ตามมอเตอร์ไซค์ไปเด้อก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปเด้อ
มอเตอร์ไซค์บ่ไหวตี้เบิ่งห่างโหดโหดเนาะ
พูดเล่นจ้ะเอารถใหญ่ไปถ้าเอาน้องๆไปด้วย มันจะเครื่องหลายมันไกลอะแต่ถ้าเกิดไปเฉพาะผู้ชายอะพี่อาจจะแบบประมาณขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วอาจจะโทรหาเออน้องบอมยูครับบอกญาติทีเดี๋ยวพี่จะไปเยี่ยมเขาไปเที่ยวบ้าน
โดยโดย
ญาติหน่อย
อู้แล้วลูกไปเลยก็จำ
เพิ่งคุยกันเสร็จนะเธอ
ไม่แบบอ่ะเฮาเฮาตกข้าวจังเฮาตกเทนละ
ไปวีเข้ามาโดนโทษ
นนวะ
เอาเอาตัวข้าวเย็นออกเลยเออแบ่งเครื่องไหมไปใจเครื่องกลางอย่างนั้นแบ่งเครื่องไปให้ไอ้ตัวอยู่
อืมแบ่งให้นี่ก็ได้เดี๋ยวจกเอา
ฮอนเด้อฮอนนอนแล้วมาเลย
อืม
เลยเดี๋ยวก็ไอ้นี่เราไอ้นี่เรากินหลายเว้ยไอ้นี่ซะ
ไม่เป็นไร
มาเดี๋ยวทุกคนขอตัวกินข้าวกับพี่อันแน่กันเดินลมกัน แบบบ่ได้เห็นหน้ากันโดนตั้งว่า อ่าห้าปีแล้ว
หกปี
โอ้ยบ่แม่นเห็นหน้ากันโดนลงเมื่อวานก็เห็น
บอมืออันดองไอ้ตุ้ยก็เห็นเออบ่ได้ไอ้ไอ้อันอันนี้บ่ได้มานี่โดนสินะ
เจ้าปลาด้วยหรอกงานแต่งตัวอย่าง
บ้า ไอ้แต่นี่
ก็นั่งแล้วไอ้นี่ฮะ
เออ
เหรอ
เรายังได้ไปเต้นด้วยกัน
โอ้พี่นึกว่าสองสาวที่ไหนจะจีบแล้วจะเป็นเจ้าสองคนเนาะปลาแต่งตัวงามปลานั้นค่อยจำไม่ได้นะ
อืมน่ะ
เออ
ได้มันวะ นึกว่าลืมกันแล้ว
ลืมน้องลืมนุ่งได้ยังไง
เจ้างามปลานางฟ้าค่อยจำไม่ได้วันนั้นมีแต่คนงามๆดูใครจำไม่ได้ขนาดแม่จันยังนึกว่าสาวๆที่ไหนไปเป็น
เออแม่จันงามอีหลี เฮาย่างไปเฮายังบ่จื้อแม่จัน
เออนะอ๋อเพิ่งเจอกันงานแต่ง
ดอกไอ้ตัวเนาะ
อืม
ป้าเลิกอันจนพี่เขาจะสิปิดพี่บอกมือเดียวกันเลย
โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิมาขอตัวกินข้าวกันเนาะแล้วก็สิพูดคุยตามภาษาไอ้น้องเฮาที่บ่ได้เจอกันนานเนาะ
รู้สึกยังไงครับ
ถ้าตอนนี้ก็รู้สึกดีครับ
รู้สึกอิ่มแล้ว
เขามาถามว่าเขาไม่อยากไปนครปฐมเลย
หืม
เขาบอกเขาไม่ไม่อยากไปนครปฐม
ไปส่วนเขาไปเขาก็ไปสิแหละ
เขาบอกย่านเจอเมียเจ้า
เมียไผ
เมียเจ้าเมียเจ้า
ไปเจอไอ้ยังเมียน้องอยู่นครปฐม
อ่าเอาลูกไปฝากเลี้ยงที่นู่นเนี่ย
ฮะ
เอาลูกเจ้าไปฝากเลี้ยงที่นู่น
หรือไอ้แน่แอบซุกหรือเปล่า ซุกไปบ้านอ่ะ
มีหลายคนอยู่
นี่ ถ้ามาบ้านสาวลาวถ้าไม่ได้กินหัวเสือถือว่าไม่ได้จริงใจเพิ่นว่า
อ่าโถ
อันนี้พอซื้อรอไว้ห้านี่ โอ้ซื้ออันไปเอาอัน
บ่ฮู้ไข่ได้บ่นี่
งูนี่เอามากินแต่บ่ฮู้ไข่ได้บ่นี่นะ
ซื้อซื้อมาถ่าแล้วเราไปใส่เราปะเนี่ยเราคุมมากิน
เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้เราอ่ะ อันพ่อจ้อยเย็นเราให้กินซองจอกแล้ววะกูอยู่ประเทศแล้วกูเมื่อ
กินในหนึ่งเมื่อวานก็ดีปลาเขา
อืม ปลาแซ่บนะปลาบ้านสาวเนี่ย ปกติกินบ้านต่อยไม่แซ่บเท่าบ้านบ้านสาวนะ
ไอ้เน่กับย่องเขาแน่น้องบอมทำกับข้าวอร่อยนะป่าแซ่บนะซ้ำไปย่องกับป่าคุณเจ็บใจเด้
ไม่ปลาไปจ่อยปลาปลาดุกต่อยจ่อยเจ้าของไม่ค่อยอยู่บ้าน
ไปจอยจักเทื่อ
เจ้าของไม่ค่อยอยู่บ้าน
ปลาน้องโตบอกไงไอ้แน่บ่ยอมไปกิน
เออตัวใหญ่เราปลาดุกเจ้าหายตัว
ใหญ่แล้วแต่ว่าไอ้แน่ผมผมมักกินไอ้แน่มักผอมๆผอมๆยาวๆนิดนึง
ป้าบรรยากาศแบบดีขนาดเนาะวิวก็งามคนก็หล่อป้าง
ามดีอยู่
อืมฟังสิพี่กอนกินเบียร์ไม่ค่อยเป็นเลยต่อย
เออโห
เลยอ่ะ เฮ้ยเอาเอาเอาฝ่า
ไปพี่เอา
เจ้า
เกือบงับหัวน้องยู่เนาะไอ้แน่เอ้ย
ไม่เคยกินเลยเปิดยังไงอะต้อย เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอีกเทื่อนึงอีกเทื่อนึงเอาหาฝ่ามานู่นนอกนู่นนอกรั้วนอกรั้วเห็นปะ
คุณ
ผมไม่เคยเปิดเปิดครั้งแรกเลยอะต้อยทำไงด้วยไอ้เป็นไง
เป็นตาเสื้ออยู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาวิธีนี้ก่อนอันอันนี้วิธีเรียนจากเขยลาวมา
เขา
บอกว่าถ้า
เรื่อยๆได้วันนี้
ถ้าพี่จะเป็นเขยลาวได้เขาบอกต้องต้องเปิดแนวนี้ เออเมียน่ะที่ว่าไปได้เมียที่นี่แหละที่ลาว
พี่แน่สิเอาที่สู้ใครเบียร์นะ
เก่งเกินว่ะสิ
ทิชชู่ไข่เบียร์นะครับทุกคน
ป้อไอ้นี่อีหลีติ
จริงอ่ะทิชชู่ไข่เบียร์โชว์เด้ออ่ะมามามา
เสื้อเสื้อเสื้อไอเน่ก็ถือว่าพลาดแล้ว
อ่ะ
มีอะไรอยู่ข้างในทิชชู่อีก
ไม่ได้ว่ะถ้าทิชชู่ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เอาเอา
เบี้ยวไปแล้วเนี่ย มันลื่นมันลื่น มันลื่น
แก้ตัวไม่แก้ตัวไม่
เอาขวดใหม่ได้อยู่ขวดนี้ไม่ได้แล้ว อ่ะไม่ได้เป็นเคยแล้วแล้วตัวช่วยด้วยทำไงดี
ได้อยู่ได้อยู่บ้องบ้องนิดนึง
บองบองบองอ่ะลองลองไม่เอาทิชชู่แล้วทิชชู่มันบิดตัวแปรที่ไม่ดีเลย
ดีๆได้อายเขาได้
ไม่ได้เป็นเคยล้างมากเลยอ่ะ อ่ะเคยล้างช่วย
มันปูดมันปูดแล้วที่
โอ้
เดี๋ยวออกเนาะมือ
เกือบมือ
เบียร์มีเลือด
นิ้วหาย ได้ได้
เบียร์มีเลือด
มันมื่นมันมื่น
โดย
ครับครับครับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเจ็ดโมงสามนาทีเนาะโอ้ลมกันจนม่วนทุกคนเอ้ยเนาะ
ถึกอยู่บอม เฮ้ย ถึกอยู่มัม
ต่อยเมาครับน้องเดี๋ยวบอกกันนะครับน้องยูเนี่ยน่ารักมาก
ครับ
ครีเอทีฟอยู่ในสายเลือด
ครับ
เมาแค่ไหนก็ยังมีสติอยู่ ไม่เหมือนต่อย
ไม่เหมือนไม่เหมือนพี่เน่
ครับดูดูเสียงฟังเสียงก่อนเอ้า
เบิ่งด้วยเอา
อ้าวใครเมา
แม่นไผ่หมอ
มึงมึงมึงเอาเป็นเผื่อเมาตอนนี้นะเอา
ดูสภาพ
เจ้าสองคนนี้เริ่มแล้ว
น้องหน้าแดงแล้วบู๊น้องหน้าแดงแล้ว
โอ้ยคออ่อนเอาเดี๋ยวเอางี้ว่าซื่อๆเลย ใครแอบไปนอนเมื่อกี้
บอม
บอมก่อนนะบอม
อ๋อกันนะนี่
ตัวนี้ความจำไม่ดีเมื่อกี้เขาพูดว่านะเราเผาเลยเมื่อกี้เขาบอกว่าเออจะไม่กลับ จะไม่กลัวเมียจะว่าเขาพูดว่าไง
เพิ่นว่าเพิ่นว่าบ่ย่านเมียสันสเมียเพิ่นว่า
ดูเลยอูตัวไม่พูดนะไม่พูดนะนี่คือพยานเขา
มึงได้อูมึงได้
เขาบอกเขาไม่ย่านเมีย
เออ
เข้าใจเด้อเดี๋ยวไว้
โดยขอบใจไอเน่คือกันเด้อไอเน่มามื้อหน้าอย่าลืมมายามน้องนะเด้อไอเดนไอเน่เด้อห่างพลาดเลยนี่นะ
ครับ
เพราะว่าอันปกตินี่อยู่ในบ้านเนาะไอเน่เนาะ แล้วบัดนี้หันน่ะน้องมาปลุกเหือนอยู่อันนอกข้างนี้ไอเน่สิไปพูนม่วงนี่ต้องผ่านน้องก่อนบัดนี้นะ
ขอบใจเด้อเบียร์นี้หลังเนี่ย
เออ ขอบใจไอเน่คือการคือเสียสละเวลามายาม ตอนนี้เพิ่นกสิกลับแล้วทุกคน
เอาไหมพี่
ครับ โอ้ไม่ไหวครับ
เล่าเล่าอันนี้นะเล่า ไอ้โต้ยว่าอยากร้องไอ้โต้ยว่านะ
ไม่เห็นเราจะ
เราไว้แล้วมาก่อน
แล้วมาก่อนโมเมนต์เจ้าบ่มากันนะเออเออบ่มากบ่มากเนี่ย
ร้องเมื่อไหร่บอกเด้อ
โดยเมื่อใดเมื่อใดเมื่อใดมีคู่ครองผู้ใดตอนนี้ยังบ่มียังบ่มีผู้ใดมาจีบนี่นะ ถ้าหนุ่มๆมาจีบอยู่
ซอกคนมาจีบไปได้
โอเคทุกคนคลิปนี้ก็สิลาทุกคนไปก่อนเด้อมื้อนี้ไอแอนเน่ก็มาลินนำเนาะก็สิประมาณนี้แหละเด้อพี่น้อง ก็คือลมกันเนาะตามภาษาอ้ายน้องอะไรบ่ได้เจอกันนานเนาะทุกคนเนาะก็เมื่อวานนี้ก็พาอ้ายเพิ่นไปลิ้นเหือนนาสะเออไปลิ้นเหือนอาเนาะแต่อ้ายเพิ่นก็เอออันเฮาก็บอกอ้ายเพิ่นมายามเหือนเนาะทุกคนเนาะมายามมากินข้าวนำมื้อนี้อ้ายเพิ่นก็เสียสละมาหาเนาะทุกคนอู้ดีใจเด้อดีใจแฮงทุกคนว่านานๆทีอ้ายแอนเน่สิได้มายามเนาะที่อ่าเพราะว่าน้องแฝดน่ะก็ขาดติดเฮียนอยู่เวียงจันทน์และอ้ายแอนเน่หั้นน่ะก็มาแล้วก็บ่พ้อกันจักเทื่อจังซี่นะทุกคน แล้วมื้อนี้หั้นนะมาพ้อกันช่วงปีใหม่อู้โอกาสดีสิได้พ้ออ้ายแอนเน่ทุกคน โอเค คลิปนี้เฮาก็สิลาทุกคนไปก่อนเด้อมื้อนี้ก็คือแบบฝนตกทุกคนอ้ายแอนเน่มายามนะฝนตก ฝนตกแล้วก็ฝนตอนนี้ฝนเริ่มมาอีกแล้วแล้วก็อากาศดีดีเด้อมื้อนี้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องแฟดก็สิลาทุกคนไปก่อนเด้อจังใดก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูอ่ามีมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะบ๊ายบาย